สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับช่องแม่น้องไอติมกินแหลกเนาะ มื้อนี้จะมาทำผัดกะเพรากินอีกแล้วทุกคน เราซื้อหมูมาจากห้าง หมูลดราคาเนาะ เนี่ย เราซื้อมาแพ็คนี้ก็ 40 บาท เราก็จะมาผัดกะเพราหมูแบบแห้งๆ ทุกคน ก็หมูก็เนื้อเยอะเหมือนกันนะทุกคน โอ้ย กลิ่นฉุน ตอนนี้น่าจะอร่อยนะ กะเพราจานนี้ โอ้ย ขอจำหน่อยนะทุกคน เราจะผัดกะเพราแห้งๆ นะทุกคน เราจะไม่เติมน้ำเลยเนาะ รสชาติของเราก็จะเติมน้ำตาลเนาะ เราชอบออกหวานๆ เนาะ เติมน้ำปลา น้ำปลาก็กะเอาทุกคน กะดูประมาณหมูว่าเราใส่ขนาดไหนมันจะเค็มหรือไม่เค็ม นอกจากนั้นเราก็มาคน คน คนไปคนมาทุกคน เราจะเอาให้แห้งเนาะ เราก็ไม่ต้องไปเติมน้ำแล้ว เราก็เติมเฉพาะเครื่องปรุงนี้ก็เป็นผัดกะเพราแห้งแล้วทุกคน แต่ก็จะใช้เวลาหน่อยเนาะ ตอนนี้เราก็ปรุง แต่ว่าเราก็จะใส่น้ำมันหอยพอเป็นวิธีนะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเติมใบกะเพรากันก่อนเนาะ นี่เราเติมใบกะเพราแล้วก็คนไปคนมาให้ใบกะเพราเรากับหมูเขาเข้ากันทุกคน แห้งแล้วทุกคน ไม่ได้ใส่น้ำอะไรเลยนะเนี่ย น้ำมาจากไหนไม่รู้เนี่ย มาจากหมูแน่ๆ เลยอ่ะ นี่ก็คือผัดกะเพราเนาะ แบบง่ายๆ ทุกคน ตำพริกลงไปคนๆ ใส่กระทะก็เสร็จเรียบร้อย อย่างนี้ไปรอตักข้าวราดได้เลย
บ่แม่นตักข้าวแล้วเอากะเพราราดบ่
ตักข้าวกะเพราราดนั่นแหละ อ้าว ตักข้าวไว้เลย พ่อน้องไอติม
บ่ ผมบ่ได้อยู่จังหวัดเลย ไกลนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดเลยอยู่ไกล ผมอยู่บ้านผมเอง
บ้านอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ทุกที่ครับ
อยู่ทุกที่ใช่ไหม บ้านอยู่ที่ไหนก็คืออยู่ที่นั่น อ้าว ทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อ แซ่บๆ จ้า